สวัสดีจ้ะ มือตำพ่อใหญ่หวาย <laughs> พี่น้อง มื้อนี้เฮามาตำอยู่ไสก็คือมื้อเนี่ย มื้อนี้เฮาตำอยู่ไส คลองขุด เออ เฮามาตำอยู่คลองขุด เทพารักษ์นี่เนาะ สมุทรปราการ พี่น้อง มื้อนี้ย้ายหม่องตำ โอ้ย ฝีมือ ย้ายหม่องตำ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ตำมันทันผู้กินเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ฮะ ตำให้มันทันผู้กินเด้อ
คนกินนำแน่ คนแซ่บมาถามคนนี้
แซ่บบ่ แซ่บบ่ พี่น้อง เรียกใช้บริการได้นะคะ ทีมเราพร้อมจะไปตำทุกที่ 0863193540 เด้อจ้า บริษัท เอสพี คลีนซัพพลาย
ขายพร้อมนะครับ เรื่องโคกละ 40 บาท
เออ มีตำบักหุ่งนำ มึงพี่น้อง อ้ายมากินส้มตำ วันนี้เรามาไซต์งานเทพารักษ์พี่น้อง นี่จ้ะ ทีมตำ เอ้ย นี่ก็ทางพี่ ทางพี่ข้าวเหนียว ส้มตำ ทอดไข่ ซุปน้ำ ซุป นี่เดี๋ยวอ้ายซ้อน อ่ะ ซ่อนเอาไหม ซ้อนสด ข้าวเหนียว ขนมจีน อ่ะ โอเค อันนี้กล้องส่วนตัวเฮา พี่น้อง นี่คือซุปน่องไก่ ไก่ย่าง ไก่ทอด ปลาปิ้ง ส้มตำ ตามด้วยของหวานคือกล้วยเด้อ <laughs> กล้วย กล้วย กล้วยเฮาเอามาสองหวีทางพุ้นจ้า นะ ตำซั่วนี่ได้แยะ ตำซั่ว ตำซั่วใส่นะ
ตำซั่วใส่มันเบิดแล้วมันกิน
พี่ เดี๋ยวพี่มีอยู่
นี่
อยู่พี่มีอยู่
กินเลย
กินเลย เอาแยะไปเลย เอาใส่อาจารย์ จานพี่มีอยู่ โอ้ย เอาอีหละ สด
ตักตำบักหุ่งใส่นี่เนาะ
เอาเลย เอาไปไง ตำซั่วขนมจีน ส้มตำ อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้เข้าสู่ไซต์งานแล้ว กินข้าวเรียบร้อยกันแล้ว เนี่ยจ้ะ อันนี้เราต้องล้างให้มันสะอาด เก็บมุม พ่อใหญ่หวายก็จะเก็บมุมนำมื้อนี้แหละพี่น้องเนี่ย เก็บมุมนำเสาให้เรียบร้อย เนี่ยจ้ะ เก็บมุมเก็บหยังให้มันเรียบร้อย เราก็สิขัดล้าง ทางพุ้นก็จะขัดกันอีกทางหนึ่งพี่น้อง อยู่ทางพุ้นเนาะ อ่ะ จั่งใดกะทักทายกันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายที่รับชมกันจ้า สวัสดีจ้า